สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพิสันธงชัยเพจเกษตรสไตล์โยโจ้ครับ ท่านผู้ชมครับ ในคลิปที่แล้วผมได้ นำเสนอวิธีการขัดผักหวานนะครับ หรือว่าการยีผักหวาน ให้ท่านได้รับชมไปแล้วนะครับ แล้วก็นำเมล็ดผักหวานที่ ยีเรียบร้อยนะครับ เอานำไปผึ่งลม1คืน นะครับ มาวันนี้ผมก็จะนำเสนอวิธีการเพาะผักหวาน นะครับ ต่อไปเลยนะครับตามผมมาครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ เราได้ เม็ดผักหวานนะครับ ที่ยีเสร็จแล้วเนี่ย ให้นำไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเปล่าเนี่ย นะครับ ไว้ ประมาณ6ชั่วโมง นะครับ ถ้า เม็ดผักหวานนะครับ จม น้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับนำมาเพาะได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้ที่จะทำการเพาะผักหวานให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ ก็มี อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ วันนี้ใช้เหมือนเดิมครับลงบ่อนะครับ แต่เป็นขนาด 60 นะครับขนาด 60 แล้วก็ทรายนะครับ ทรายละเอียดนะครับ ซึ่ง คัดเศษหินเศษอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าแล้วก็ วันนี้เพิ่มมาอีกวัสดุหนึ่งนะครับ ก็คือฟางนะครับ ท่านผู้ชมครับ อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่1เลยนะครับ ก็นำทรายนี่แหละนะครับ ใส่ไปใน ภาชนะนะครับ ใส่ไป นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ให้ กะว่าได้ความหนานะครับ ความหนาประมาณสัก10 เซน นะครับ10 เซนขึ้นไปเนี่ยพอดีเพราะว่าระยะเวลาในการเพาะนะครับ จะใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ซึ่งรากมันก็จะยาวประมาณ3 เซนขึ้นไปนะครับวางสัก ให้มีทรายมีความหนาสักเซนพอดีนะครับ วันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการเพาะเม็ดผักหวาน ซึ่ง อยากจะได้เม็ดผักหวานที่ยาวนะครับรากยาว สีขาวรากอวบนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการนะครับทำยังไงถึงจะได้รากผักหวานยาวขาวแล้วก็อวบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับท่าน ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เม็ดผักหวานนะครับ ซึ่งผ่านการยีเปลือกไปลักษณะจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้เขาเรียก ตรงขั้วนะครับจะมีลักษณะจักๆนี้ที่ขั้วนะครับ อันนี้ก็ส่วนก้น นะครับ ส่วนก้นมันหรือส่วนหัวมันนี่แหละ รากของผักหวานนะครับ จะแทงออกมาในส่วนหัวหรือส่วนก้นนะครับ แทงออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงส่วนข้างบนเนี่ยหรือขั้วมันจะ ไม่รากไม่สามารถที่จะแทงออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ ซึ่ง ได้ รับการ ถ่ายทอดนะครับจาก ผาแสบนะครับไร่ผักหวานป่าผาแสบอำเภอบ้านหมอจังหวัด สระบุรีนะครับ ท่านแนะนำเทคนิคดีๆมาให้ผม วันนี้ผมก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ยังไม่เคยเพาะผักหวานได้ดูว่าเทคนิคตัวนี้ มันจะส่งผลให้ เม็ดผักหวาน รากยาว สีขาวอวบจริงหรือไม่นะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเอาทรายนะครับ กลบได้ประมาณ 10 ถึง 15 เซนที่ต้องการแล้วนะครับ ก็น้ำนี่รดนิดนึงนะครับ ให้มันชุ่ม นะครับกะว่าให้มันเสมอนิดนึงแล้วก็ดูว่าน้ำ เสมอหรือยังนะครับ โอเคได้เรียบร้อย นะครับ เอาเม็ดผักหวานนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหัว ส่วนหัวเนี่ยที่มันจะงอกนะครับ ส่วนขั้วไม่ต้องนะครับ เอาขึ้นส่วนหัวนะครับ ปกติเขาจะเพาะนะครับ ถ้า มันมีหลายวิธีมือใหม่เขาจะเพาะนะครับ ก็คือเอาแนวนอนนะครับ เพาะกับ ขุยมะพร้าวบ้าง เพาะกับแกบดำบ้าง เพาะใส่ถุงนะครับ ใส่ผ้านะครับ ผูกไว้มัดไว้หมกไว้นะครับ ประมาณสัก1 คืน 2-3 คืนเนี่ยรดน้ำเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลางอกก็7 วันขึ้นไปเหมือนกันนะครับ แต่รากมันจะออกมาไม่ค่อยสวย นะครับ มันจะสั้นแล้วก็มันจะงอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่จะทำให้รากผักหวาน ยาวนะครับ ขาวแล้วก็อวบทำยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ นำส่วนหัวตรงนี้นะครับ วางไปเลยวางในทรายนะครับ ประมาณสัก10เกือบจะจมก็ได้นะครับ ประมาณ3/4หรือเกินเม็ดผักหวานมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ วางลงไปเลยในทรายนะครับ วางไปเลย เวลาวางให้สังเกตให้ดีนะครับ ตรงไหนที่มันสัมผัส หยักๆอย่างนี้ให้เอาขึ้นนะครับ ให้เอาส่วนหัวลงไปมันอาจจะคล้ายกันนะครับ คล้ายกันนิดนึงเอาส่วนก้นลงไปนี่แหละ วางไปเลยนะครับ วางตรงๆนะครับในเราจะไม่ วางในแนวนอนนะครับ จะแนวตั้งอย่างนี้นะครับ นี่สังเกตง่ายเลยอันนี้ขั้วของผักหวานเอาขึ้นข้างบนนะครับ วางลงไปเลยลักษณะนี้ ให้มีช่องห่างนะครับ ช่องว่างที่มันห่างกันสักนิดนึงนะครับ ประมาณสัก2 เซน นะครับ สาเหตุที่ให้ห่างก็เพื่อป้องกันนะครับ การเกิดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราในผักหวานนะครับ มันจะทำให้ผักหวานเน่าไม่งอกนะครับ แล้วก็ให้มันห่างสักนิดนึง ครับวางให้ถูกนะครับ เอาส่วนหัวหรือส่วนก้นลงไป อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง หลังจากที่เราวางครบนะครับ ได้ ตามที่ต้องการแล้วนะครับ วางนะครับ เต็มวงบ่อเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ฟางนะครับ ฟางนี่แหละ คลุมนะครับ คลุม วันนี้จะไม่ใช้ทรายกลบนะครับ ใช้ฟาง ซึ่ง เป็นเทคนิคที่ป๋าแสบแนะนำมานะครับ ฟางกลบลักษณะอย่างนี้นะครับ กลบไปเลย กลบให้มันมิดผักหวานนะครับ โอเค ประมาณนี้ ครับกลบอย่าให้ประมาณสักหนาๆหน่อยนะครับ ให้มันมิดผักหวานเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็นำน้ำเนี่ยมารด ผักหวาน อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ หลังจากนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ นำน้ำมารดเช้าเย็นนะครับ ประมาณสัก10 วันขึ้นไปผักหวานนะครับ ก็จะงอกยาว รากยาว สีขาวแล้วก็อวบ นะครับ ทีนี้ สาเหตุที่วันนี้นะครับ เอาฟางมาคลุมเพื่ออะไรครับ เพื่อว่าถึงเวลาที่เราจะเอาเม็ดผักหวานนำเม็ดผักหวานออกจาก ที่เพาะตรงนี้นะครับ มันจะได้จับง่ายนะครับ เราจะใช้มือเนี่ยจับเม็ดผักหวานดึงขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะดึงขึ้นก็ต้องเอาน้ำรดก่อนนะครับ ให้ทรายมันยุบลงตัวลงไป เม็ดผักหวานก็จะโผล่นะครับ แล้วก็จะดึงขึ้นมาง่าย ๆนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ป๋าแสบแนะนำมานะครับ ผมทำหน้าที่ถ่ายทอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม